ชื่อ บอกชื่อบอกนามสกุลบอกตำแหน่งหน้าที่การงาน แล้วก็ป่วยเป็นโรคอะไร แล้วก็ ได้ใช้มาแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับผมอันนี้
ใช้เท่าไหร่ระยะเวลา
สองสาม
ครับ ผม นายศุภเดชคำพุทธนายกสมาคมสมาพันธ์สื่อสารมวลชนจังหวัดเพชรบูรณ์และบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ชาวไทยนะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็ได้ ป่วยเป็นโรค หัวใจ โรคหัวใจ หมอเขาบอกว่า โรคหัวใจวาย เฉียบพลันนะ
อืม
เป็นเป็นโรคที่ต้องต้องระวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ซึ่งก็เป็นมานานหลายปีแล้ว แล้วก็ใช้ยากินยา ตลอดชีวิตครับหมอเขาว่างั้นนะครับเขาบอกว่ากินยาตลอดชีวิต รักษากันมาเรื่อยๆมา และ ครั้งสุดท้ายหมอก็จะได้ส่งตัวผมเนี่ยไป ไปสวนหลอดเลือดหัวใจที่พิษณุโลกนะครับ ซึ่งในแพทย์กอบชัย ในแพทย์เฉพาะทางนะ เป็นแพทย์ รักษาผมนะครับและจะส่งตัวผมไป สวนหลอดเลือดหัวใจที่พิษณุโลก และระหว่างที่ กินยาและรอการส่งตัวนั้น ผมก็ได้มาพบ จากพรรคพวกเพื่อนฝูงนะได้ไปมาเล่าให้ฟังว่าเอ เป็นโรคนี้ก็น่าจะลองไปกิน ยาดูนะโสมของเขาดีมากเลยนะกินเขา รักษาหายจริงๆรักษา ผมก็ไม่เชื่อนะครับผมไม่ไม่ได้เชื่อเลย ยาอะไรจะรักษาได้หายขนาดนั้น เป็นโรคอะไรก็รักษาได้มันไม่ใช่ ยาสามสิบบาทรักษาทุกโรคอ่ะใช่ไหมผมก็คิดคิดไปตามภาษาที่ที่ผม เข้าใจ และ พอเสร็จแล้วไปตรวจครั้งสุดท้าย นะครับ หมอก็ได้เตรียมจะส่งตัวผมไปแหละตอนนี้บังเอิญผมก็มาพบ ยาตัวตัวยาที่ที่ว่านี่แหละครับผมก็เลยมาลองกินดูอ่ะลองไหนๆก็ลองกินดู ไหนๆก็จะสวนละ นะถ้าโชคดีก็อาจจะหายอะไรเงี้ย ผมก็เลยกินดู กินอยู่ได้ประมาณสองอาทิตย์ครับ กิน เช้า เช้ากินก่อนอาหารนะ ประมาณห้าซีซีและก่อนนอนผมกินอีกห้าซีซี กินมาประมาณสองอาทิตย์ และไปตรวจครั้งล่าสุด ผมมีความภูมิใจมากครับดีใจจนบอกไม่ถูกครับไปตรวจแล้วความดันก็ไม่มี ไตก็เป็นปกติ อะไรทุกอย่างน้ำตาลเอ่ยไขมันเอ่ยทุกอย่างเป็นปกติหมด ก็สรุปที่ว่า ทุกอย่างโรคนี้ก็ ไม่มีอะไรเลยนะ ผมก็ดีใจครับ ซึ่งไปตรวจเลือดครั้งสุดท้าย ก็เลยอยากจะมาแชร์มาบอกเล่าให้กับ ทุกท่านได้รับทราบกันนะครับว่าที่ผมหายในครั้งนี้นะครับคือ โรคของผมเป็นปกตินะ ผมก็ได้กินโสมนะครับของตังจือ ของไอ้บริษัท บี พี Progress International จำกัดนะครับ ซึ่งซึ่งตัวนี้ต้อง หากท่านได้ ได้กินแล้วนะครับท่านที่เป็นโรคอะไรก็แล้วแต่ผมก็ ร่างกายผมก็ดีสมบูรณ์นะจากผมที่เคยอ้วนเคย ไปไหนพรรคพวกเพื่อนฝูงก็ทักทำไมถึงอ้วนจังเลย ตอนไรเนี่ยตอนนี้ผมก็ลดเลยครับหน้าท้องก็ลดร่างกายสมบูรณ์นะครับเป็นปกติจริงๆครับผมดีใจมากนะครับท่าน
ก่อนหน้านี้นะคะ ก่อนหน้านี้นี่ทานเป็นโรคอะไรนะคะ ความดัน
อ่า
พวกนี้นานไหมคะ รักษามาคือรับรับยามาตลอดหรือยังไงคะ
อ๋อเป็น เป็นสิบปีครับเป็นสิบปีครับ อ่า
ที่รับยา
อ่าครับ
รับยาอะไรนะคะ
รับยา
แก้
ยาแก้ ความดัน อ่าหัวใจ แล้วยาหลายอย่างอะหลายหลายประเภท
อ่าฮะ
ลดไขมันเอ่ยอะไรเอ่ย
อ่าฮะอ่า
ผมต้องพกยาอมใต้ลิ้น
โอ
ตลอดนะครับ
้
อ่าต้องพกตลอด
กี่ปีละคะเป็นมากี่ปีละ
น่าจะยังประมาณสักสิบ สิบสองสิบสามปี
อืม
ครับ
แต่ไปตรวจเมื่อ
อ่าเมื่อเมื่อวานนี้ครับเมื่อ
เมื่อ
เมื่อเมื่อวานนี้เองฮะล่าสุดครั้งล่าสุด
ค่ะ ผลผลการตรวจเป็นไงนะคะ
ผลการตรวจเลือดนะครับก็ปรากฏว่า ผลการตรวจดีมากครับความดันก็ไม่
ปกติ
ไม่มีนะครับไขมันก็เป็นปกติน้ำตาลปกตินะครับแล้วก็ ไตค่าของไตก็เป็นปกติ ทุกอย่างสรุปแล้ว ปกติหมดครับ
อืม
ผมก็ดีใจมากเลยวันนี้ก็เลยได้มาบอกกล่าวว่าไอ้ที่ผมเป็นปกติทุกวันนี้
อืม
ผมไปกินโสมตังจือกินแค่สองอาทิตย์ครับ
โอ้สุดยอดเลยค่ะสุดยอด
อ่าแค่สองอาทิตย์ครับผม
เออ